นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
เร่เข้ามา เล่เข้ามา ตลาด พี ที ที Park Mall Community Mall แบบ New Normal แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสมุทรปราการ ที่นี่ที่เดียวบนเส้นหลังวัดหนามแดงบางพลี ตลาดเพื่อผู้ค้า เพื่อชุมชน เพื่อสังคม ตลาดแนวใหม่ ศูนย์รวมการใช้ชีวิตที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลือกช็อปชิม
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
ชิล กับสินค้าและบริการหลากหลายร้านค้า ร้านอาหาร ตลาดสดมากกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า แหล่งรวมร้านค้าแบรนด์ชั้นนำมากมาย อาทิเช่น ร้านทองเยาวราช ร้านทองเส้งเฮง ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านแว่นท็อปเจริญ ร้านทำผม ร้านทำเล็บ คลินิกทำฟัน คลินิกฝังเข็ม ร้านนวดแผนไทย ร้านขายยา ร้านขายยา ร้านเขียง ร้านห่อเกี๊ยว ร้านกังนำ ร้านอาหารญี่ปุ่น ไอ เอ็กซ์ ซากาบะ หมีพ่นไฟ มิก้า ซับเวย์ ร้านภูเก็ตซีฟู้ดร้านครัวแตงโมร้านบูมฟิตเนส
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ลักอินคอฟฟี่ ตัดผมชายวินเทจ ร้านล้างรถ ร้านเปลี่ยนยาง ร้านอาหารสัตว์ และอื่นอีกมากมาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ศูนย์อาหารบรรยากาศโล่ง โปร่ง สบาย สวนสาธารณะนั่งชิล จ็อกกิ้ง ออกกำลังกาย กับบรรยากาศเครื่องบินที่สวยที่สุดในย่านนี้ อำนวยความสะดวกด้วยที่จอดรถมากกว่า ห้าร้อย คัน เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าเป็นต้นไป ไม่เพียงเท่านี้ยังมีตลาดนัดหนามแดงไนท์มาร์เก็ต ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ให้เดินเล่นชิลๆกันอีกด้วย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด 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 สี่ พิกัดตลาด พี ที ที Park Mall อยู่ติดกับสถานีปั๊มน้ำมันปตท.หนามแดง แล้วพบกันนะครับ